สวัสดีค่ะ ดาราgossip มาแล้วค่ะ กัปตัน ภูธเนศส่งพลังบวกให้กำลังใจให้บุคลากรหน้าด่านสู้เพื่อคนไทย ส่งพลังบวกยามวิกฤต จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ซึ่งกำลังทวีความรุนแรงหนักในประเทศไทยตอนนี้ โดยในแต่ละวันมีผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากค่ะ แพทย์พยาบาลตลอดจนเจ้าหน้าที่บุคลากรที่เกี่ยวข้องต้องทำงานอย่างหนักหน่วงเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดเชื้อให้ปลอดภัย ประชาชนตลอดจนบุคคลวงการบันเทิงและบุคคลที่มีชื่อเสียงจากวงการ ต่างได้มีการขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งช่วยทีมแพทย์และส่งกำลังใจให้กับฮีโร่ด่านหน้าเป็นจำนวนมาก ล่าสุดนักแสดงคนดังอย่างกัปตัน ภูธเนศ หงษ์มานพ ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมให้กำลังใจทีมแพทย์เจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่ช่วยเหลือผู้ป่วย โดยมีการระบุข้อความค่ะว่าผมและครอบครัวขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอพยาบาลบุคลากร เจ้าหน้าที่อาสาสมัครด่านหน้า และผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่เสียสละอดทนทำงานกันอย่างหนัก ต่อสู้กับโรคโควิด-19 มาเป็นเวลานานเพื่อประเทศและประชาชนคนไทยทุกคน ขอให้ผลบุญนี้คุ้มครองทุกท่านให้มีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย และขอให้พวกเราทุกคนผ่านโรคร้าย และช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปได้โดยเร็วนะครับมีแรงช่วยแรง มีสมองช่วยสมอง มีเงินช่วยเงิน มีกำลังใจช่วยให้กำลังใจกันนะครับ ฝากเชิญร้านได้ตามสะดวกครับ ทั้งนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ได้มีผู้คนเข้ามากดถูกใจและแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ อาทิ ขอบคุณสำหรับพลังบวกในการเขียนของคุณกัปตันนะคะ อ่านแล้วรู้สึกดีมากค่ะ เป็นโพสต์ที่สร้างสรรค์ไม่ด่าว่าใครไม่ข้ามควร บ้านเมืองเราต้องการความสมานสามัคคี และจะผ่านเรื่องร้ายไปได้ พี่ยังคงดีเสมอต้นเสมอปลายไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ เป็นพระเอกในดวงใจของน้องทั้งในจอและนอกจอ รักคนไม่ผิดจริงๆค่ะ พลังบวกสำหรับน้องในเช้านี้ขอบคุณนะคะ น้องขอให้ครอบครัวพี่กัปตันและคนใกล้ชิดปลอดภัยทุกคนเช่นกันค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ บอกกับตัวเองทุกวันเหมือนกัน เป็นต้น ขอขอบคุณที่มาจากอินสตาแกรมกัปตัน และแหล่งข่าวจากทีนิวส์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องดาราgossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ